สวัสดีเจ้า เจ้า วันนี้ก็มาพบกั๋นแหมแล้วนะเจ้า กับช่องน้องอี๊ดน้องกบคนตั๋วน้อยๆ เจ้า เจ้า วันนี้น้องอี๊ดกับน้องกบนะเจ้า ก็ได้เยียะเมนูน้ำพริกอ่องเจ้า นี่
น้ำพริกอ่องเหมาะๆ เลยนะครับ
เจ้า หมูเน้นๆ เจ้า
น้ำพริกหมูนะ <laughs> ก่อนจะไปกิ๋นกั๋นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม วันนี้ก็มากิ๋นน้ำพริกอ่องนะครับผม หาข้าวหาป๋ามากิ๋นด้วยกั๋นนะครับผม
เจ้า
โอ้ นี่ข้าวอุ่นแล้วนี่นะ เอาข้าวเยอะเหรอ
เอาเยอะ ผักกาดนี่เฮาก็ปลูกคนเดียวนะเจ้านี่นะ เก็บลูกบ้านตี้เสริมงามมาเจ้า
น้ำพริกนี่น้องกบเป๋นคนทำนะครับ น้ำพริกอ่อง
ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในก๋านทำน้ำพริกอ่องเจ้า มาเจ้า
แคบหมู
ลมแรงไปซักตกลูก
เริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วครับผม
เป๋นไงเจ้า
เหมาะครับ
เหมือนกาดก่อ
มันเหมือนกาด มันจะออกหวานๆ อะ แต่ของตั๋วนี้ครบรสแบบ อื้อหือ ผมอยากจะชมนัก
ความลำกำได้เหรอเจ้า <laughs> ถ้าว่าลำปุ๊บ อยากกิ๋นคนเดียวเลย
เข้าติดมือ ฝีมือจะได้เลยนะ
มันน่าดู ยายฟองเนาะ เหมาะอะ มันก็คือตัวเกาหลีทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้
ถ้าเป๋นไปซื้อกาดนะครับ มันจะออกหวานๆ แต่นี่เผ็ดๆ มันๆ มันจากอันนี้นะครับ จิ๊นหมูนะครับผม เผ็ดๆ ครบรสเนาะเนี่ย เค็มนิดๆ ครับ แต่ถ้าเป๋นกาดนี่จะเน้นหวานไปเยอะ
อันนี้โขลกพริกต๋ำคนเดียวหมดเลยเจ้า อุ้ย ด้ามแบบนี้ก่อ
แบบคนละอย่าง
แม่อุ้ยยำอย่างอะ
อุ้ยยำอย่าง แต่ก็รสชาติคล้ายๆ กั๋นเนี่ย คลิปแล้วนั่นแม่เป๋นคนทำครับ แต่คลิปนี้น้องกบเป๋นคนทำ จะเข้าข้างใผก็บ่ได้ครับ เล่นได้กิ๋นทั้งคู่
เหมาะเลยเนาะ
โอ้ย แต่ก็เป๋นน้ำพริกจิ๊นหมูเนาะ
อื้อหือ อื้อหือ ก็
ถามว่ามันเป๋นน้ำพริกได้อะ มันคือจิ๊น
อันนั้นจิ๊นไง แคบหมูแข็ง
ถ้าเป๋นตี้อื่นนี่ก็จะฮู้จักตังเหนือกับน้ำพริกหนุ่มแคบหมูเนาะ บ้านเฮานี่มีหลายอย่างนะครับผม น้ำพริกน้ำปูก็เหมาะ
น้ำพริกน้ำปูกับแป้งนมย่างอี้นะ ตะดะดะดะ สักเตี่ยเนาะ นกเจ้า
ครับ ผมจะมีหลายครับ ไม่อิ่มนะ
อื้อหือ หม้อแอบกินเอง อื้อหือ อื้อหือ อร่อยเลยอะ ต้องเผาแข่งมันเนาะ เนาะ เสื้อเปื้อนเหมาะ ลืมใส่ผ้ากันเปื้อนเจ้า
อันนี้ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนละ แข็งกะ
แข็งกะ มันครบ ทุกอย่าง เอาแบบหั่นหน่อพอกับ
จะนุ่มอะ
พอครบเท่านั้นแหละ เนี่ยไข่
เออ
ถ้าคนอื่นเขากินเผ็ดเนาะ
มันแล้วแต่คนชอบอะ
จับปากเขา จับปากเขา
แม่น
เผ็ดก่อ
เหมาะ น้ำพริกอ่องเนี่ยผมว่า <coughs> เอาหยังมากับก็เปิงครับ
มา
นะ เพราะมันเป๋นจิ๊น
อุ้ย แรงก่อ
ต้อง
ขนาดกิ๋นข้าวอยู่เจ้า
ว่าลำดี ลำดี
อ๋อ และอีกอย่างนึ่ง เวลาถ้าคนอื่นเปิ้นเยียะ เปิ้นน่าจะมีหันมะเขือส้มแบบชัดๆ
พอดีคนทำบ่ค่อยมักมะเขือส้มครับ ใส่มะเขือส้มเยอะก็บ่ลำ
ใส่สีกั๋น อู้ เข้าจะไหน อื้อหือ
เอามา
มันกิ๋นผักลวกปะ
ครับ อันนี้เป๋นกับผักสดดีกว่า อ๋อ อร่อย
ก็กิ๋นถั่ว งัวมาหลังบ้านเนี่ย นอนเนี่ย
งัวมากิ๋นผักบุ้งหลังบ้านเนี่ยครับ เสียงกระดิ่งดังกิ้งก้องกิ้ง
แล้วหน้าแล้งเนาะ มันก็หากิ๋นยากเนาะ
สองคนกิ๋นน้ำพริกเป๋นจานนะครับ มันลำสักหน่อยนะ จะแป๊บๆ นั่นเดียว หลังคาเป็นฮู
แดด
แดดส่อง
อื้อหือ มาเกิดแบบนี้เนี่ย
ความเผ็ดก็มีเหรอ
นี่จะสว่างกันไปมาไปมาแล้วเจ้า
เดี๋ยวยกย้ายสำมะโนครัวให้น้องขอบคุณครับ
หวานนะผักกาดเนี่ย
ผักกาดนี่มาไก๋นะครับ ลูกเสริมงามเลยนะผักกาดเนี่ย
ทำผักกาดอ่ะ น้อย
เอาน้อยเปิดน้อยตั๋ว
อ้าว เปิด
หีบเลย
มา มันลำมาหีบ มันถึงใจ๋
เหมาะอะเนาะ
ตั๋วหิวข้าวก้า
เขาว่ากิ๋นกำเดียวก็อิ่มละ กำข้าวใหญ่แล้ว
มันกำ
เอากำเลย เอาหมดเลยบ่อัน
เอา กำหมดสักอย่าง อิ่มละอีก
เอาละ วันนี้ยอมกันละ หิวข้าวแก่ครับวันนี้ เหมาะเหรอ
อร่อยมาก
โอ้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีนะครับเนาะ วันนี้เฮามากิ๋นน้ำพริกอ่องนะครับเนาะ เป๋นน้ำพริกของดัง จะว่าภาคเหนือก็ได้เนาะ มีผักกับหลายอย่างครับ จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องอี๊ดกบคนตั๋วน้อยๆ ด้วยนะครับผม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮาสองคนได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ป้อแม่ปี้น้องตังใดมีหยังแนะนำหื้อเฮากิ๋นก็แนะนำกั๋นเข้ามาได้นะครับผม มีหยังผิดพลาดประก๋านใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มีหยังจะหื้อเฮาสองคนปรับปรุง หรือคลิปต่อๆ ไปจะหื้อเฮาทำหยังก็คอมเมนต์กั๋นเข้ามาได้นะครับผม วันนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตั๋วลากั๋นไปก่อนนะครับผม
สวัสดีเจ้า